ไอ้กล้องสดเลยนะดูดิ คือมันเหมือนแบบเขาเรียกอะช่วงแรกมันจะแดงใช่ไหมแล้วมันรุ่งขึ้นอ่ะมันจะแบบเฮ้ยหน้ามันจะเริ่มใสขึ้นเรื่อยๆคือมันเหมือนเราไปกระตุ้นเส้นเลือดอ่ะแล้วเส้นเลือดฝาดตรงเนี้ยคือแบบมันจะขึ้นเยอะมากมันกลายเป็นเหมือนสาวสุขภาพดีทั้งที่แบบจริงๆแล้วอาจจะไม่ได้สุขภาพดีขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
จากต้นคลิปเลยนะคะวันนี้วันฝนตกหมูจะพาทุกคนมากัวซาน่ากันจ้าซาน่าเนี่ยก็คือแพทย์แผนจีนนะคะโดยการนำของแข็งก็จะเป็นหินหรือไม้ถูบริเวณใบหน้าหรือลำตัวของเรานะคะเลยเนี่ยทำให้เราผ่อนคลายนะคะสารพิษที่ต่อมบริเวณใบหน้าหรือลำตัวของเรานะคะ
วัน กัวซา โดย มา อย่างแรก ขับ และข้อนี้พลาดไม่ได้เลยก็คือ
ช่วยในเรื่องการไหลเวียนของโลหิตทำให้หน้าใสและมีเลือดฝาดนี่แหละค่ะ หมูจะทำอาทิตย์ละสองครั้งนะคะ เว้นช่วงนะคะทุกคนนะคะ
และที่สำคัญ
ส่วนไหนที่เป็นสิวให้เว้นไว้นะคะ
และขาดไม่ได้เลยก็คือตัวช่วยของเรานะคะ
เราจะต้องมีตัวชโลมของหมูใช้เป็นตัวนี้ค่ะ
ผิวนะคะ
ชีววิถี เป็นน้ำมะพร้าวแท้สกัด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะทั้งทาแล้วก็ถู
ทั้งกิน
ใครที่สนใจตัวชีววิถีนะคะ
หมู
ปักตะกร้าไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้มีโค้ดส่งฟรีด้วยใครที่จะเข้าศาสตร์กัวซาน่าแบบจริงแนะนำทุกคนเข้าไปอ่านใน
และ แรงนะคะ
Google ก่อนเลยนะบางคนถนัดใช้ไม้
นะคะ
บางคนถนัดใช้หินนะสำหรับหมูเองชอบไม้ค่ะ
นะคะ
รู้สึกว่าโอเคไงคะดูหน้าหมูสิคะใสมาก
เป็นขึ้น
อันนี้กล้องสดเลยนะ